ตัดหยังแม่พาย
โอ้ย ตัดผ้าสไบ ตัดซิ่นให้นางงาม
โอ้ ตัดใส่บุญนี่เนาะ
จ้า
อันนี้ตัดแล้วบ่นี่ สีฟ้าๆ นี่
ตัดแล้ว
ใส่คือเอาเบิ่งดู อันนี้เย็บขอบมันแม่นบ่
จ้า
อันนี้ผ้าอีหยัง
อันนี้เป็นผ้าฝ้ายลายดอกผักติ้ว
โอ้ ผ้าที่เฮาทอเองเนี่ยบ่
จ้า
โอ้ ผ้าดอกผักติ้ว เอามาเย็บเป็นสไบก็ได้
มาเย็บเป็นสไบ
เป็นผ้าถุงก็ได้
จ้า
อันนี้สิเย็บอีหยังนี่
อันนี้สิเย็บเป็นผ้าถุง เลย เย็บริมมัน
โอ้ เก็บริมมัน
เก็บริมมันไว้
ใครอยากได้สไบงามๆ ก็ติดต่อเข้ามาเด้อ กลุ่มทอผ้าของชุมชนบ้านโนนสะแบงของเฮา สนับสนุนงานฝีมือ งานแฮนด์เมดของแม่น้อยบ้านโนนสะแบงของเฮา